ลูกศิษย์พระครูบาบุญชุ่ม เผยความหมาย อันตรายสามประการที่จะเกิดขึ้นบนโลก ภายหลังพระครูบาบุญชุ่ม เกจิดัง ล้านนา ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน บำเพ็ญเพียรในถ้ำที่เมืองแก๊ส รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ได้เกือบหนึ่งปี ได้เขียนจดหมายฝากถึงบรรดาลูกศิษย์ให้มีสติ รักษาศีล มีธรรมะ ระวังอันตรายสามประการ จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ตามที่ได้รายงานไปแล้วนั้น แฟนเพจพระครูสมุหนทีเทพ จิรทุโน วัดหนองปึง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระครูบาบุญชุ่ม โพสต์อธิบายเรื่องภัยสามประการ หรืออันตรายสามประการที่จะเกิดขึ้นบนโลก โดยระบุว่าภัยสามประการ อันว่า สังขารธรรมทั้งหลาย อันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีความทุกข์เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป และเป็นอนัตตาความตายด้วย เหตุนี้อย่าอยู่ด้วยความประมาท อันว่าตอนนี้พุทธศาสนาล่วงเกิน กึ่งหนึ่งตามที่พุทธองค์ตรัสไว้ เป็นมาตามยุคตามสมัย คนในโลกนี้ คนจะไม่มีศีลธรรม ไม่มีจิตใจ เมตตากรุณา ด้วยเหตุนี้คือสามประการ หรืออันตรายสามประการจะเกิดขึ้นบนโลก หนึ่ง ภัยที่เกิดจากมนุษย์ไม่มีจิตใจเมตตากัน โลภะไม่มีความกรุณาช่วยเหลือกัน สอง ภัยเกิดจากมนุษย์ขาดศีลธรรม และด้วยอำนาจโทสะ ลบลาฆ่าฟันกัน สาม ภัยเกิดจากโรคร้าย ติดต่อกัน ที่ทำให้คนต้องล้มตายจำนวนมาก เป็นภัยอันตรายหลังกึ่งพุทธกาล ครูบาบุญชุ่ม จากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สู่โควิด สิบเก้า ชื่อของครูบาบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พระเกจิชื่อดัง กลับมาเป็นข่าวในกระแสความสนใจอีกครั้ง เมื่อการแพร่ระบาดของเจ้าวายร้าย ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่กระจายไปทั่วโลก ขณะที่ในประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ระยะที่สาม ย้อนรอยครูบาบุญชุ่ม เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร เจ้าอาวาสวัด พระธาตุดอนเรือง เมืองพง จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา ได้เดินทางมายังปากถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นครั้งที่สาม เพื่อค้นหาทีม สิบสาม หมูป่า ชีวิตที่ติดถ้ำ ปรากฏว่ากองทัพสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ มาเฝ้ารอกันอย่างหนาแน่น ซึ่งครูบาบุญชุ่มได้เดินทางมาพร้อมศิษยานุศิษย์และคณะศรัทธาจำนวนหลายสิบคน ครูบาบุญชุ่มเดินผ่านกองทัพสื่อมวลชน เข้าไปยังปากถ้ำหลวง เพื่อทำพิธีแผ่เมตตา มีเพียงคณะศรัทธาและบรรดาญาติของทีมหมูป่า อะคาเดมี่เดินตามเข้าไปเท่านั้น เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ครูบาบุญชุ่มและศิษยานุศิษย์รวมทั้งบรรดาญาติของ สิบสาม ชีวิต ก็เดินออกมาจากปากถ้ำหลวง พระครูบาบุญชุ่มไม่ได้กล่าววาจาใดๆ แต่ได้นำวัตถุมงคล เครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มอบให้บรรดาสื่อมวลชน และญาติของทีมหมูป่าเท่านั้น เมื่อครูบาบุญชุ่มเดินกลับจากถ้ำหลวงอำเภอแม่สาย แล้วได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ห้ามผู้ใดเข้าไปรบกวน เพราะท่านต้องการปิดวาจา และนั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในถ้ำหลวง เป็นเวลาสามวัน ก่อนที่จะเดินทางออกจากวัดตั้งแต่เช้า และเดินทางมาทำพิธีที่ถ้ำหลวงอีกครั้ง ก่อนที่ทีมนักประดาน้ำจะค้นหาจนพบทีมหมูป่า ครูบาบุญชุ่มได้นำพ่อแม่ผู้ปกครองของทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน นั่งภาวนาแผ่เมตตาบริเวณหน้าถ้ำหลวงถึงสองครั้ง พร้อมระบุว่าเด็กๆจะออกมาจากถ้ำภายในสองวัน ปาฏิหาริย์มีจริง หลังจากครั้งล่าสุดที่ครูบาบุญชุ่มได้ทำพิธีทางศาสนา และกล่าวว่าจะค้นพบทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต ต่อมาสองวันให้หลังทีมข่าวซีนทหารเรือ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจภายในถ้ำหลวง ก็สามารถเจาะทะลุโถงถ้ำจนพบทั้ง สิบสาม ชีวิต ปลอดภัยดี อยู่ภายในถ้ำจริง ต่อมาครูบาบุญชุ่ม ได้เข้านั่งสมาธิวิปัสสนาภายในสำนักปฏิบัติดอยเวียงแก้ว บ้านเวียงแก้ว หมู่ห้า ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ใกล้กับชายแดนไทย สปป.ลาว เมียนมา ตรงจุดสามเหลี่ยมทองคำ ติดแม่น้ำโขง แม่น้ำรวก โดยไม่ได้ออกมาพบญาติโยมอีก หนังสือจากธรรม พระครูบาบุญชุ่ม พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ซึ่งเข้าไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน บำเพ็ญเพียร ในถ้ำที่เมืองแก๊ส รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ได้เกือบหนึ่งปี ส่งหนังสือออกมาจากถ้ำ ซึ่งพระครูสมุนทีเทพ จิรวโน วัดหนองปึง จังหวัดเชียงใหม่ ได้นำคำเขียนคำเมือง ภาษาไทยถิ่นเหนือ ของพระครูบาบุญชุ่ม นำมาแปลเป็นภาษาไทย เผยแพร่ให้กับลูกศิษย์ ผ่านเฟซบุ๊ก พระครูสมุนทีเทพ หนังสือพระครูบาบุญชุ่ม เตือนลูกศิษย์ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ระวังอันตรายสามประการ จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หนึ่ง คนทั้งหลายจะเป็นโรค ทาสะลงเมือง ตายหา จะตายกันมาก สอง โดยเฉพาะคนที่ไม่นับถือพระพุทธศาสนา สาม จะตายเป็นหมื่นเป็นล้าน ด้วยเหตุนี้ให้มีสติ โรคภัยไข้เจ็บนี้ ไม่ใช่โรคนี้เกิดขึ้นมาเอง นอกโลกหรือโลกอื่น เขาเอามาปล่อยใส่ผู้อื่น ทั้งหลายจะได้ตาย เป็นแล้วจะรักษาไม่ได้ มีธรรมะเท่านั้นรักษาได้ ขอให้มีสติเกี่ยวกับการกินเนื้อปลา สิ่งจะนำเชื้อโรคมา ตอนนี้ในโลกตายนับหมื่น เป็นที่น่ากลัว ให้ทุกคนมีสติในการกินอยู่ ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม ทำวัด สวดมนต์ภาวนา ส่งเมตตาให้มากๆ ให้แผ่ถึงในโลก ในอนัตตจักรวาล สัตว์ทั้งหลายหาที่สุดไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อมีเวลาให้มีใจศรัทธา นับถือข้อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาไว้ในจิตใจ เอาธรรมไว้ในจิต ให้เหมือนทำเจดีย์ ให้สมกับเกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าอยู่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป อย่าให้ตายไปโดยไม่มีบุญติดตัว